ปัญหาเหรอคะ มันก็หลายอย่างอะค่ะ แต่ถ้าจะแก้ได้ก็ต้องไม่มีการทุจริตก่อนนะคะ
การคอร์รัปชันมันมีทุกที่อยู่แล้วแหละมันแก้ไขไม่ได้หรอก
คอร์รัปชันมันก็เป็นเรื่องไม่ดีอ่ะทุกคนก็ต้องรู้ว่ามันยังไงมันก็ไม่ถูกต้องอยู่ดี
การทุจริตมันเป็นปัญหาที่สำคัญแล้วก็ทำให้มันเกิดปัญหาเป็นลูกโซ่ตามมา ง่ายๆก็แค่การซื้อสิทธิ์ขายเสียงเลือกตั้งก็มีแล้วอะค่ะ แม้แต่การทำถนนเล็กๆน้อยๆก็ยังต้องมีการโกงงบ
ก็อย่างที่เราเห็นกันอยู่ค่ะ
เดี๋ยวนี้คนกรุงเทพและคนรุ่นใหม่ไม่ได้โง่แล้วอย่ามาขายฝันบ้าๆบอๆ
มันก็แค่โฆษณาขายฝันนะคะ ที่ไม่เคยมีเป็นจริงเลย
ให้นึกถึงประชาชนมากจริงๆแล้วค่อยนึกถึงตัวเองทีหลัง
คงจะต้องมีความมุ่งมั่นในการทำงานนะเรื่องความซื่อสัตย์มันก็ระดับหนึ่งแก้ไขปัญหาที่อยู่ในพื้นฐานของความเป็นไปได้